เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงสร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำให้แก่ผู้ด้อยโอกาสในสังคม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ทรงเป็นเจ้าหญิงนักกฎหมายที่ทรงนำหลักความยุติธรรมมาแก้ปัญหาทางสังคมไทย โดยโครงการในพระราชดำริที่หลากหลายได้สะท้อนถึงพระปณิธานอันแน่วแน่ของพระองค์ในการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ด้วยการสร้างโอกาสให้แก่คนนอกสายตา คนชายขอบได้อยู่ในสังคมอย่างมีศักดิ์ศรี สายพระเนตรและน้ำพระทัยของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา มอบให้ผู้พลาดกระทำผิดได้มีโอกาสในการกลับคืนสู่สังคม โดยโครงการกำลังใจในพระราชดำริ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เป็นโครงการแรกที่ทรงใช้หลักการทางกฎหมายและหลักมนุษยธรรมในการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสทางสังคม ผู้ต้องขังที่ก้าวพลาดได้มีโอกาสกลับมาดำเนินชีวิตเป็นคนดีของสังคม ซึ่งกิจกรรมของโครงการนอกจากช่วยความเป็นอยู่ของผู้ต้องขังหญิงได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตามหลักสากลและตามหลักมนุษยธรรมแล้ว ยังสร้างโอกาสด้วยการเสริมสร้างความรู้ในการประกอบอาชีพที่สามารถนำไปใช้เมื่อพ้นโทษแล้วอีกด้วย จากนั้นโครงการได้ขยายกิจกรรมไปสู่ผู้ต้องขังชาย ซึ่งกิจกรรมต่างๆอยู่ภายใต้แนวคิดที่ทรงพระราชทานให้แก่ผู้ทำงานคือการพึ่งพาตนเองที่ดีที่สุดคือการให้อาชีพ การฝึกทักษะวิชาชีพต่างๆ ซึ่งเป็นการดำเนินชีวิตอย่างปกติสุขและมีความยั่งยืน ส่งผลให้ลดจำนวนผู้ต้องขังที่กระทำผิดซ้ำ พระองค์ทรงสร้างโอกาสให้แก่ผู้ที่ก้าวพลาดด้วยการยื่นความรู้เครื่องมือทำกินให้แก่คนเหล่านั้นได้พึ่งพาตนเองอย่างมีศักดิ์ศรี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของเยาวชนในสังคม ผู้ซึ่งอยู่ในมุมหลืบของสังคมที่บางครั้งแสงไฟอาจจะส่องไปไม่ถึง ทรงมีพระเมตตาต่อเด็กและเยาวชน ซึ่งเคยผ่านการกระทำผิดและเสี่ยงต่อการกระทำผิดซ้ำ รวมถึงเด็กขาดโอกาสของสังคม ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการ Bunch Be Good โดยใช้พัฒนาทักษะด้านกีฬาเป็นเครื่องมือช่วยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเด็กและเยาวชนให้เป็นที่ยอมรับในสังคม สามารถเป็นนักกีฬาอาชีพหรือประกอบอาชีพทางด้านกีฬาในอนาคตได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ทรงสร้างโอกาสให้แก่ผู้ที่มีทักษะผ่านโครงการให้โอกาสสร้างคน บี บี จี Young Table Tennis หนึ่งในโครงการพระราชดำริของพระองค์ที่ทรงตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาเด็กและเยาวชนที่เคยกระทำความผิดและขาดโอกาส โดยเริ่มต้นดำเนินการภายใต้สำนักงานโครงการส่วนพระองค์และพัฒนามาเป็นสโมสรกีฬา บี บี จี หรือ บี บี จี Club ในปัจจุบัน โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างนักกีฬาอาชีพจากเด็กและเยาวชนที่เคยกระทำผิดและได้รับผลกระทบทางกฎหมาย ตลอดจนเด็กและเยาวชนที่ขาดโอกาส โดยบทบาทหลักของสโมสร บี บี จี คือการพัฒนาทักษะด้านกีฬาและดูแลคุณภาพชีวิตอย่างรอบด้าน จนพวกเขาสามารถพัฒนาต่อยอดไปสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพ หรือประกอบอาชีพในสายอาชีพด้านกีฬา สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว ตลอดจนสามารถสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติได้ต่อไปในอนาคต ปัจจุบันสโมสรกีฬา บี บี จี ได้ฝึกอบรมทักษะกีฬาเทเบิลเทนนิส แบดมินตัน และฟุตบอล ภายใต้ชื่อโครงการให้โอกาสสร้างคน บี บี จี Young Table Tennis บี บี จี Young Badminton และ บี บี จี Young Football ในกลุ่มเด็กและเยาวชนกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการในศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชน และสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน สังกัดกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกระทรวงยุติธรรม และสถานสงเคราะห์สังกัดกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยมีสนามฝึกซ้อมกีฬา สิบสาม แห่งทั่วภูมิภาคของประเทศ นอกจากนี้ยังได้วางแผนดำเนินงานขยายโอกาสไปยังกลุ่มเด็กและเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ขาดโอกาสทางสังคม และมีความเปราะบางเสี่ยงต่อการกระทำความผิด โดยได้ริเริ่มด้วยการก่อสร้างลานกีฬาอเนกประสงค์ พร้อมอุปกรณ์กีฬาขึ้นภายใต้โครงการ บี บี จี Red Project ในหมู่บ้านโป่งไฮ บ้านแม่แหง ตำบลแม่สาว อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงราย หมู่บ้านห่างไกลซึ่งมีความเสี่ยง ทั้งยังมีเด็กและเยาวชนจำนวนมาก ที่มีความสนใจทางด้านกีฬาแต่ขาดสถานที่และอุปกรณ์กีฬาโครงการพระราชดำริเหล่านี้เป็นส่วนสำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเสมอภาค และจุดประกายให้คนในสังคมส่วนใหญ่ได้ยื่นมือมาช่วยพยุงคนกลุ่มเล็กเหล่านี้ได้ลุกขึ้นยืนได้ด้วยขาของตัวเอง ทั้งยังสร้างสังคมเอื้ออาทร สร้างความสุขให้แก่ทุกคน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ขอถวายพระพรให้พระองค์ มีพระพลานามัยแข็งแรง ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ